สวัสดีค่ะ ต้อนรับ พวกเราชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ก็ฟังนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมฟังแล้วดีมีประโยชน์ต่อตัวท่านแล้วก็เพื่อนของท่านนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กด subscribe ไปนะคะ การเปิดมาเจอเจอกันในวันนี้นะคะ ถือว่าท่านได้เปิดดวงนะคะ ได้เปิดดวงของตัวเอง ได้รับรู้เรื่องของตัวเองล่วงหน้านะคะ เขาเรียกว่าได้เปิดดวงนั่นเองนะคะ การแชร์ไปก็เป็นการ ช่วยให้เพื่อนของพวกเรานะคะ ได้ดูได้รู้ในเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ก็ได้กุศลเช่นกันนะคะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ ดวงของพวกเราชาวราศีธนูนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นไพ่ที่สวยงามนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ในเรื่องการงาน ในเรื่องการงานในเรื่องการเรียนนะคะ สมมติว่าในเรื่องการงานนะคะ คุณจะ ไปสมัครงาน คุณก็จะได้งานนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ตกงานอยู่ จะไปสมัครงานจะไปสอบแข่งขัน คุณก็จะได้งานนั้นๆสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะคะ เรียกว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถสำหรับนักเรียนนักศึกษาจะสอบชิงทุนสอบแข่งขันหรือว่าสอบเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็เรียกว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่ขยันนะทำงานเก่ง แล้วก็ ทำงานแบบเหมือนไม่มีวันหยุดอะนะคะ เหมือนไม่มีวันหยุดแบบว่า ฉันจะเร่งทำงาน ฉันจะเร่งทำงานเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จเร็วๆ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไปสู่จุดมุ่งหมายที่พวกเราวางเอาไว้ บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสพอสมควร หรือว่าบางท่านอาจจะอยู่ในงานหรือว่าในตำแหน่งที่ บริษัทที่ค่อนข้าง งานเยอะงานหนัก หรือภาระเยอะภาระหนักนั่นเองนะคะ แต่เรียกได้ว่าพวกเราชาวราศีธนูก็จะประสบความสำเร็จตามที่เรามองเอาไว้เราแผนเอาไว้จะสำเร็จได้นั่นเอง แต่จะชัดเจนในแต่ละวันนะคะ จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายๆคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วยังไม่กระจ่างยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวจะแจ้งในตอนท้ายคลิปนะคะ แต่ละวันของคนทั้งเจ็ดนะคะ โดดเด่นในเรื่องอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามไปให้จบคลิปนะคะ สำหรับในเรื่องการงานนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ แต่ว่าบางท่านอาจจะมี หลายๆท่านหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสได้ ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงนะคะ จากสิ่งใหม่ไปสู่สิ่งใหม่จากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง หรือว่าบางท่านอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวกับ งานที่ มันค่อนข้างหรือทุบตึกทุบอะไรพวกนั้นนะคะก็เรียกว่าจะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่แต่บางท่านนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เรียกได้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นก็ขอให้พวกเรามองว่า มันดีมันจะได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงถ้าเรามองในสิ่งที่ไม่ดีมันจะทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นเราก็มองในแง่ดีมองหาสิ่งดีๆนะคะแต่เชื่อได้ว่าพวกเราชาวราศีธนูไม่ค่อยเครียดหรอกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไพ่เหรียญก็ขึ้นเนาะ ไพ่เหรียญขึ้นมาตั้งสองใบเศรษฐกิจไม่ดีแต่พวกเราไพ่เหรียญขึ้นนี่เชื่อไพ่นะคะว่าพวกเราไม่ได้ขัดสนอะไรมากมายมีไพ่เหรียญขึ้นมาพวกเราเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เรียกว่า ทำงานขึ้นมาเมื่อไหร่เงินมันจะได้ผลผลิตตามที่ทำหรือว่า มันอาจจะได้ไม่เต็มร้อยแต่ก็เรียกว่าก็ยังได้เนาะนะคะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องการเงินของพวกเราก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้ขัดสนอะไรมากมาย นะคะไม่ได้ขัดสนอะไรมากมายมันมีลู่ทางมาอยู่แล้วนะคะมันมีเรียกว่าเงินทองไม่ได้ไม่ค่อยได้ขาดมือสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้มันจะขาดมือมันก็มีคนช่วยเหลือคุณนะคะมันมีคนช่วยเหลือมีคนเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณอยู่แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะหรือท่านที่จะอย่างที่บอกว่าจะไปสมัครงานบางท่านอาจจะไปได้เจ้านายที่ดีเจ้านายที่มีเมตตา ก็เป็นได้นะคะสำหรับคนที่มี ครอบครัวนะคะคู่ของคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเป็นคนที่มีความสามารถหาเงินเก่งหาเงินได้คล่องมือ ส่วนพวกเราก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนสำหรับผู้หญิงเนาะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเป็นคนที่ เรียบร้อยนะคะในเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานหรือใดๆก็แล้วแต่พวกเราเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเมตตาสูงแล้วก็เก่งทั้งงานบ้านเก่งทั้งงานนอกงานในคุณเก่ง แต่ว่า ในเรื่องการบ้านของคุณเนี่ยคุณสุดยอดนะคะเป็นคนที่รักความสะอาดนั่นเองนะคะ หรือสำหรับ คุณผู้ชายคุณก็จะได้แฟนที่เป็นคน สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องและก็เป็นคนที่ เอาใจใส่ดูแลในเรื่องงานบ้านงานเรือนไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็ยังสามารถปรึกษาในเรื่องธุรกิจได้งานนอกงานในเขาเก่งนะคะชาวธนูนะคะ สำหรับในเรื่อง คนโสดเนาะสำหรับคนโสดก็จะได้คนที่ หาเงินเก่ง เป็นคนที่อายุมากกว่าแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตานะคะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่คนโสดสนิทนะคะอาจจะเป็นคนพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะสำหรับคนโสดเนาะ สำหรับในเรื่อง ความคิดความอ่านของพวกเรานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ คิดอยากจะทำอะไร ในคราเดียวหลายๆอย่างนะคะเป็นคนที่ ชอบที่จะไม่อยากทำอะไรอย่างเดียวมันเสี่ยงว่างั้นเถอะนะคะ <laughs> มันเสี่ยง จะทำอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยพวกน้ำอะไรต่างๆทำได้หมดนะคะของกินของใช้ที่เกี่ยวกับในครัวเรือนนะคะคุณสามารถทำได้ขายน้ำขายกาแฟขายชากาแฟหรือว่าขายพวกสวยๆงามๆก็ได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่อง อะไรที่เป็นน้ำน้ำน่ะนะคะค่อนข้างจะถูกโฉลกนะคะขนมนมเนยก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะก็เรียกได้ว่าพวกเราชาวธนู เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยซีเรียสอะไรสักเท่าไหร่ สุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายไม่น่าเป็นห่วงอาจจะมีบ้างที่บางครั้งอาจจะรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างนะคะอาจจะรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวอยู่บ้างเนื่องด้วยหลายๆอย่างนะคะมันจะทำให้พวกเรา อดที่จะคิดอดที่จะ หงุดหงิดไม่ได้นะคะ สำหรับ คนช่วยเหลือก็มีอยู่แล้วเนาะมีคนมีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลืออยู่แล้วส่วนสิ่งที่จะแก้ไขพวกเราเป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดีย เยอะแยะมากมายอยากจะทำหลายๆอย่างก็ต้องดู ความสามารถของเราว่าจริงๆพวกเราความสามารถเยอะแต่เพียงแต่ว่าความสามารถที่เราจะทำได้บางทีมันทำมากอย่างหลายอย่างจนเกินไปเราก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ เราก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็ให้ดูนะคะส่วนเรื่องโชคลาภนะคะพวกเราก็ มีโอกาสได้ ของมีค่าหรือมีคนให้ของมีค่าเรานะคะในเรื่องโชคลาภนะคะสำหรับจะเด่นในแต่ละวันนะคะเรามาดูกันนะคะว่าใครเด่นในเรื่องอะไรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าหากว่าคุณจะไปสมัครงานจะสอบแข่งขันเข้าข้าราชการหรือสอบเข้าเรียนหรือสมัครงานสอบแข่งขันในเรื่องการงานคุณจะสำเร็จได้นะคะคุณจะสำเร็จได้แล้วก็ ให้ละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่าบางครั้งพวกเราอาจจะเผลอเลอไปก็มีนะคะให้ละเอียดรอบคอบแล้วทำทีเดียวให้สำเร็จนะคะ ให้ดูให้แน่ใจก่อนนะคะว่าข้อสอบนั้นๆหรืองานนั้นๆ มันมีอะไรบกพร่องไหมตรวจสอบให้ละเอียดนะคะแต่พวกเราก็จะสำเร็จได้นะคะ เป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถือไพ่เหรียญมาเลยนะนะคะ บริบูรณ์พร้อมพรั่งไปด้วยเหรียญนะคะหรือมีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอย ในเรื่องการเงินนะคะ ก็เป็นได้แต่ลู่ทางหากินของพวกเราก็เรียกว่าลู่ทางหาเงินของพวกเราก็เรียกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถหาเงินได้เป็นจำนวนมากนะคะชาววันจันทร์นะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะคุณ มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นก็ให้ถือซะว่าให้เรามองในแง่ดีให้เรามองในมุมดีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงก็ถือซะว่าเออเปลี่ยนของเก่าไปของใหม่มามันย่อมดีกว่าเดิมนะคะมันย่อมดีกว่าที่เป็นอยู่นี้แน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเราชาววันอังคารราศีธนูนะคะก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลุ้มสิ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปมันย่อมดีกว่าของใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะก็ให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันหรืออาจจะ หลีกลี่หนีไปสักระยะหนึ่งเราค่อยมาคุยเราค่อยมาคุยกันก็ได้นะคะก็ ให้มองในสิ่งที่ดีให้มองในแง่ที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ชาววันพุธเป็นคนที่มี ความคิดความอ่านมีไอเดียดีแต่บางครั้งพวกเราอาจจะคิดอะไรแบบ ฉาบฉวยก็เป็นได้นะคะฉาบฉวยที่แบบคิดคิดแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับสมาธิสั้น <laughs> ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหยุดแล้วก็เปลี่ยนไปมองอย่างอื่นแทนอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เรียกว่าพวกเราเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความขยันเป็นคนที่มี ความละเอียดอ่อนนะคะเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนเป็นคนที่ ได้อะไรมาใหม่ๆเสมอหรือว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้มีคนอุปถัมภ์นะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะชาววันพุธเรียกว่าเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ บริบูรณ์พร้อมพรั่งไม่ขัดสนอะไรมากมายนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสคุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่เมตตานะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาโอบอ้อมอารีนะคะเกื้อกูลเกื้อหนุนไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะก็เรียกว่าอยู่กันแบบอบอุ่นนะคะคุณเป็นคนที่บริบูรณ์พร้อมพรั่งไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะชาววันพฤหัสเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์คิด อยากจะทำหลายๆอย่างในคราเดียวกัน ก็ดูกำลังตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่การกินอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าไม่เรียกว่าตกเย็นมาเนี่ย คุณจะต้องมีกับข้าวกับปลาหรืออะไรก็แล้วแต่เต็มโต๊ะนะคะ มีความสุขกับการกินนะคะ ชาววันศุกร์เนาะ มีความสุขกับการกินนะคะ แล้วก็ เรื่องอื่นไว้ทีหลังนะคะ เรื่องอื่นไว้ทีหลัง คือคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากมายเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ คุณเป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่ละเอียดอ่อน เป็นคนที่ขยันในเรื่องการบ้านการเรือนนะคะ เก่งทั้งงานนอกงานในนะคะ ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่รักความสะอาด นะคะ รักความสะอาด เป็นคนที่เรียกว่า ค่อนข้างจะ เก่ง นะคะ เป็นคนที่เรียกว่าวางแผนอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะชาววันเสาร์นะคะ โดยรวมนะคะของพวกเราชาวราศีธนูก็เรียกได้ว่าออกมาดีนะคะ ไพ่ก็ดีทั้งหมดไม่มีอะไรเสียมากมายนะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งพวกเราอาจจะมีอารมณ์โมโหมีอารมณ์หงุดหงิดอยู่บ้างนะคะ เมื่อเรารู้ในเรื่องตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะแพนเราได้ เราสามารถที่จะ ระงับอารมณ์ได้ แล้วก็ป้องกันได้นะคะ เมื่อเราทราบล่วงหน้านะคะ เหตุที่มันจะเกิดมา จากหนักมันก็จะเบานะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดเข้ามาเจอในการดูดวงนะคะ ก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูเด่นชัดอย่างแน่นอนกับดวงของท่านนะคะ ก็สามารถทักไลน์เข้ามา เดี๋ยวณัชชาจะวางไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรไว้นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามใครที่สนใจอยากจะสักลายมือเสริมดวงเฮงก็ได้เช่นกันนะคะ ก็สามเส้นรวย เส้นวาสนาสักแล้วทำให้เรามีวาสนาดีนะคะ มันหลายๆอย่างเนาะ หรือว่าเส้นเกียรติยศนะคะ ช่วยให้พวกเรา ทำอะไรก็สำเร็จ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ การสักลายมือเป็นการ วางอักขระบนฝ่ามือนะคะ ให้เหมือนกับเราขีดเส้นทางเนาะ เหมือนกับเราขีดเส้นทางให้เราได้มีลู่ทางเดินได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องมาก็ได้ คือสามารถ ถามทางไลน์แล้วก็เปลี่ยนทางไลน์ได้เลย เพียงแค่ท่านโอนเงินเข้ามาเราก็จะเปลี่ยนชื่อให้ท่าน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุล เปลี่ยนหรือว่าตั้งชื่อ สถานที่ทำงานของเราก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามา หรือจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้ไม่เหงากันเนาะนะคะ ก็จะได้เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ผลบุญนะคะที่ เคยสร้างเคยทำมาขอส่งให้กับทุกท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายแรงที่มันเกิดอยู่ในเวลานี้ถือซะว่าเป็นกรรมร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราชาวธนูไม่ได้เครียดได้กุ้มอะไรมากมาย แล้วก็พวกเราก็ห่างไกลจากโรค ร้ายแรงอย่างแน่นอนนะคะ พวกเรามีความสุขก็การอยู่การกินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีพ้นทุกข์พ้นเคราะห์นะคะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อัดคลิปไม่ได้ ลืมลืมลืม